กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนโดย มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ที่ เพื่อนแม่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดยก็นอนน้ำเพิ่นเป็นหมู่เพิ่นได้สองมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้ก็ หากะกองพื้นแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่มือยังดำอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางน้องแหล่กองพื้นกับแม่พ่อพ่อแม่พี่น้องโดยก็สิย่างเข้าไปเบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้องกะ กองได้ส่วนหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยโดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ปรับเป็นกองหลังที่เรียบร้อยแล้วก็สิย่างเข้าไปเบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้องก็สิให้ทางน้องลิ้นเพิ่นจับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องโดย มามื้อนี้อาทงเพิ่นก็อยู่พี่ เพิ่นมาแหวเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้อง ลิ้นมาพี่ละ เดกำลังเอาขึ้นได้สำนั่นพ่อแม่พี่น้อง สบายดีแม่ <laughs> ลิ้น หาก็ได้สำนั่นพ่อแม่พี่น้อง กำลังกึ่งอยู่ ไม้มันใหญ่ก็เลยอัน ปั๊มไปแนวนั่นพ่อแม่พี่น้อง เอาจับมือ อ่ะสบายสบายดีป้าลุงก่อนละ
สบายดี
โดยสบายดีน้องละน้อย
สบายดี
เป็นได้ไข่นะ เบิ่งดูเอ้ยจ้าเบิ่งดู ไข่เน่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไข่ไข่เน่สบายดีน้อง ทิ้งโทย
สบายดี
โดยมา ถึงไปเลย
มาสาสู่กับกูนะเพราะสิฝาก อืมลูก ลูกมาต่อสู่กับกู กูลูกและ
พาอยู่ดูมัน
เป็นอยู่ซื่อ
เปิดใช่ไหม
ขึ้นมันน้ำดู
โอ้ยมาทับเว้ย นั่นนั่นนั่น เออเออเออ
ประมาณจะโมงเลยเนาะเป็น ทางน้องเหล็กอะ กองพื้นกะโคตรหัวเกิบ <laughs> โอ้ยหอนดิ โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะแบบค่ำแล้วกะ สาวกองพื้นสิไปดังไผ่หาหนึ่งเขา พื้นใช้ แป๊บนึง
มันถามแล้ววะ
ปิดกันดู กระไผ่ไปใส่น้อง ผ้าอีกใช่ปะ เออแล้วน้อยเอาผ้าให้เอ้ยดู
ละน้อย ละน้อยเอาผ้ามาแน่
หายางหายางดู ดูได้ไฟไหม้กับไฟแล้ว ไฟอยู่นี่ยังบ่ไฟนะ ยังละโมงอยู่
บ่ฮู้สิบห้าโมงนะ
ฮะ
สิบห้าโมง
สิบห้า
สิบห้ากับสี่โมง
สี่หกสี่ สิบห้ากับสามโมง สิบห้าเท่าไหร่
เออแม่เลยเนาะ
สิบห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาที
หัว ทำไป
พาวีได้เนาะใช่ปะ เข้าใจละ ควันควัน ที่นี่แหละ เต็มน้ำตรงนี้แล้ว เต็มไปเลย ข้างหม้อหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ท้ายไม่แลคุณแล้ว
ยังอีกเลย
ท้าย
กระเพายเอ้ยบ่ได้เอาซ้ำเอ้ยอันวีเอา
มาเอาโดนนะไปได้
บ่ได้เด้ล่ะผู้ไปเอาน้ำเหล้าผู้ไป
ยังแหละ ลุกบ่ เฮ็ดยังแหละ โอ้ย
ตอนนั้นทางน้องเลอันกึ่งขึ้นตอนตะบิดกะบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำ เพราะว่าอันซอยแม่เพิ่นก่อน มาหาก็มาถ่ายเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องก็เห็นหน่อยเดียว ไอ้ทุงเพิ่นก็มาเมื่อกี้นี้ เพิ่นเมื่อแล้วบ่หรือยังเนาะ
โอ้ยไปเลยนะ หาล้างถ้วยล้างเทียมมาชู นี่มาเธอตักกิน
โดยพ่อแม่พี่น้องหนึ่งข่าวแล้วก็สิมาตัดไม้น้อยต่อน้อยหนึ่ง มาลินมา นั่งนี่ได้ค่ะเด้อ ไปเบิ่งหมอเขาบ่แม่
เอาให้ขึ้นเลย เล่น
ได้ลิน
เล่นเล่นนะครับ
เด้นางอันนี้เด้ น้อยไปเบิ่งหมอข่าวไหม
ขาแล้ว
เพราะอัน เขาเก่งงามใช่
อายุพี่เครื่องนะเพิ่นถือมา ลินเอ้ยว่าเซียนเมื่อเอาเครื่องแล้วก็เอาเครื่องนักเรียนมาพี่เบิดมาให้ละน้อย มื้อแลง
อีละน้อยมันบ่ไป
มื้ออื่นสิมานำไผเบิดได้อหะ เอาปื้มไปปาไว้กองโต๊ะแล้วสิบ่ไป จนในหมู่เขาจกเอาไปเด้อ เขาเอาไปแต้มลินเบิดจังไง
บ่แม่นมันขาดแล้วบ่
ว่าไอ้เพื่อนอยู่บนเลือกกระเป๋ามีผู้แห้ง
มีมันบ่ใส่เบิดนั่นที่มันเอามาสองสามหัวปื้มบักหลายๆหัวเอาไปปาอยู่อั่น
ให้แลให้ลิ้นและเอามาเอามาเอาให้น้อง
โต๊ะ ไปบ่ละน้อยมื้ออื่นนะ บ่
แต่ห้องสิไปแต่ว่าห้องเป็นเขายังบ่เศร้าอยู่
เป็นเข่าโดยเป็นเข่ายังบ่เศร้า
เป็นเขา เป็นเขา อันนี้ก็อย่าหัวร้ายห่วย เป็นเขา เป็นเขา
เอาในไดลิน
หืม ทางมาตีมัน ได้ไปลิ้นอีก
เอาได้ได เออไปน้ำลาวมาได้ปะนี่
บิน
มันขับนะมันก็ขับเขาก็บ่กล้ามาเลยเนาะ
ขับมาอีพ่อไปชม
ขามาวันไหนบินมา
เจอก็ให้ดีไปนำ
อันเราบินได้แต่ที่แรกบินไปหลุแล้วนี่อยู่โอ้
งามทำเนี่ย
ตีตัวเองหันมัน งอกแล้ว
นะเฮาจับกล้องอยู่กับมาตีเฮา
ขาทีเฮา
อืม
ขาทีเฮา โอ้ยนะ
มาสิ
คนมาดี คืนนั่น ดิน เป็นนาทีแล้วล่ะ
นกที่บ้านที่ค้านท่าย
บางทีเพิ่นก็ไปถ่ายอยู่เฮือนสามีนาเด้
เพื่อน อย่างอย่าง อย่างกูตีมึง
แบบนี้ก็ตัด ตีนเจ้ากับยันมือนี่
เดินไม่ได้
เป็นยัง
ฮะ ฮะ
ยันมานอนพี่นะมืออื่นกลับเมื่ออีกแล้วยันมันสวยเลย น้ำมันโหลดแห้งบ่มี
มันชื่อบ่มีจ้ะ
ไปกับโรงเรียนกับไกลๆนี่ เผื่อกลับไปกลับมา
ไว้แหละ
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางน้องแหล่ก็เศร้าตัดแล้วเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องก็หาอาบน้ำอาบในเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินและค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย ที่ทางน้องแหล่ตัดกับแม่นี่ก็แม่นว่าอัน พื้นน้อยๆแบบนี้แบบกอง ขึ้นใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แบบเอามาแซมบนเป็น อันเป็นหูเป็นหูบนกองพื้นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามาชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อแล้วก็ ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่คอยตัวติดตามให้แหละพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยถ้าทางน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี